สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนหนองค้อศรีราชา แถวแถวสวนเสือศรีราชา ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นสวนเสือศรีราชาครับ อยู่ซ้ายมือ ถนนหนองค้อศรีราชา เป็นถนนที่ไม่มีไฟแดงตัดให้เห็นเลย วิ่งโล่งยาวจนสุด ไม่มีไฟแดงไฟเขียว วิ่งสบาย ถนนก็ทำใหม่4 เลน วิ่งกลางคืนก็มีไฟสว่างตลอด 24 ชั่วโมง จุดเด่นของ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ ตลาดนัดจตุจักรวันอาทิตย์ ตลาดใหญ่ คนเยอะมาก ตลาดนัดวันอาทิตย์ วัดหนองค้อ จุดเด่น ขึ้นชื่อในศรีราชา วันนี้เมฆสวยมาก ด้านหน้าเราก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระ วิวสวยมากเลยวันนี้ ตรงไปก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระ ถ้าเป็นวันอาทิตย์บริเวณนี้รถจะติดมาก ติดสะสมเยอะ เพราะเป็นตลาดนัด ตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ ตลาดนัดวัดหนองค้อ อยู่ขวามือนี้ก็จะเป็นวัดหนองค้อ มีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ รถเยอะมาก ไม่มีที่จอด 7 โมงเช้านี่ที่จอดรถเต็มละไม่มีที่เลย ถ้ามาตลาดนัดหลัง7 โมงไปไม่มีที่จอด ถนนเส้นนี้การจราจรตอนเช้าจะ หนาแน่นมาก จะใช้สัญจรเข้านิคม ตอนเช้ากับตอนเย็นตอนเย็นนี่หลังเลิกงานนี้ก็จะหนาแน่น แน่นมากตรงวงเวียน วงเวียนกับรถนี่แน่นมากไม่ขยับเลย เช้ากับเย็นนี่ รถแน่นจริงๆ อากาศวันนี้เย็นสบายเมฆฝน ไม่มีแดด มืดครึ้ม ขับรถเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์แรงก็เย็น ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจของเพจด้วยนะครับ